ข่าวด่วน พื้นที่สีแดง 13 จังหวัด พายุฤดูร้อนพุ่งเข้าอีสานด่านแรกวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา จากประกาศล่าสุดแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของปัจจัยที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อน พายุหมุนเขตร้อน รวมถึงผลกระทบที่จะกระทบพื้นที่ประเทศไทย จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เนื่องจากในช่วงวันที่ 8-10 พฤษภาคม 2566 ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมโลหะ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวัน และเวลาดังกล่าวไว้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน และทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าจะแผ่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้ 8 พฤษภาคม 2566 ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น อันหนึ่ง 8-14 พฤษภาคม 2566 หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนล่าง มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุหมุนเขตร้อน คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวเบงกอลทางตอนกลาง และทะเลอันดามันทางตอนบน หลังจากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเมียนมา ส่งผลทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ ที่นำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ 11 จนถึง 14 พฤษภาคม 2566 ประเทศไทยจะมีฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันทางตอนบน คลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง โดยเฉพาะชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศณวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เวลา 5 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป 8 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ ซึ่งในวันนี้ประเทศไทยทางตอนบน บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ฝน 30% ของพื้นที่ ภาคกลางและภาคเหนือฝน 20% ของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 10% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 20% และภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 40% นะครับ ภาคเหนือในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 พฤษภาคม จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 25-30 องศา และสูงสุด 37-42 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อน จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา และสูงสุด 36-39 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากในนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 37-40 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากในนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-30 องศา และสูงสุด 35-39 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนอง50%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศา และสูงสุด 35-40 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศา และสูงสุด 34-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนเป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ